โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ni no kuni Cross Worlds นั่นเอง สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือแนะนำอาชีพทั้งหมดนะครับ พร้อมกับจุดเด่นนั่นเอง อ่ะก่อนที่เราจะไปแนะนำในส่วนของอาชีพกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ FC นะน้องกองแก้วที่ได้นำ ID นะครับในเกมนี้เนี่ยของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยมาให้ผมได้รีวิวนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อนใน Facebook นะครับคุณชินยานะครับ ที่เข้ามาตอบปัญหาภายในโพสต์ของผมนะ ไม่งั้นคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นรีวิวในเวอร์ชัน Japan ครับอาจจะได้เห็นเป็นเวอร์ชันไต้หวันแทนนะอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับในส่วนของการแนะนำอาชีพนะครับทีละอาชีพกันเลยนะครับ ไปเริ่มที่อาชีพแรกนะครับก็คือ Rogue นั่นเอง
僕を選ぶと思ってたよ。
ไป สำหรับ Rogue นะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นธนูนะครับ Rogue จะโดดเด่นไปทางด้านโจมตีระยะไกล และโจมตีไวอีกด้วย ในส่วนของ skill นะครับจะค่อนข้างเป็น AOE นะครับหรือว่าวงกว้าง และมีสถานะ slow เป้าหมายอีกด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวอย่างของ Rogue กันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ skill 1นะครับ skill ที่1นะครับจะเป็นการยิงธนูนะครับขึ้นฟ้า แล้วตกลงมาเป็นฝนธนูวงกว้างนะครับ skill นี้จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายด้วยนะ หรือว่า slow นั่นเอง ต่อไป skill ที่2นะครับ สำหรับ skill ที่ 2 ของ Rogue นะครับจะยิงธนูหลายดอกนะครับบริเวณด้านหน้าเป็นวงกว้างทำให้เป้าหมายในกระเด็นเล็กน้อยด้วยนะครับ skill นี้เนี่ยจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายหรือว่า slow เหมือนเดิมนะ ต่อไป skill ที่3นะครับ skill ที่3นะครับของ Rogue เนี่ยจะเป็นการกระโดดยิงนะครับแล้วก็ถอยหลังนั่นเองนะ อันนี้ไม่มี CC อะไรนะครับ ต่อไปในดูส่วนของ ulti กันบ้างนะครับ ในส่วน ulti ของ Rogue นะครับก็จะเป็นการอัญเชิญวิญญาณโบราณนะหรือว่า Stand นั่นแหละ ยิงธนูด้านหน้านะครับทำ damage อย่างรุนแรง สำหรับคนที่ชอบเล่นตัวทำ damage ระยะไกลนะครับ ผมก็ขอแนะนำอาชีพ Rogue เลยนะครับ ต่อไปเป็นคิวอาชีพของ Destroyer นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ภายในเกมกันไป สำหรับอาชีพ Destroyer นะครับ อาวุธที่ใช้คือค้อนสำหรับอาชีพ Destroyer เนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านโจมตีระยะใกล้นะครับ และค่อนข้างอึดด้วยนะสายอาชีพนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวอย่างของ Destroyer กันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ skill แรกเลย skill แรกของ Destroyer นะครับจะเป็นการหมุนตัวด้วยค้อนแล้วก็โจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้นะครับ skill นี้เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับในขณะใช้ skill นั่นเอง ต่อไป skill ที่2นะครับ สำหรับ skill ที่ 2 ของ Destroyer นะฮะจะเป็นการเหวี่ยงค้อน 2 จังหวะทำให้เป้าหมายติดสถานะล้มนั่นเอง ต่อไป skill ที่ 3 นะครับ skill ที่ 3 ของ Destroyer นะฮะจะเป็นการกระโดดโจมตีเป้าหมาย และทำให้เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่า slow นั่นเอง ต่อไปเป็น ulti นะครับ ในส่วนของ ulti นะครับจะเป็นการเรียกนะครับค้อนยักษ์โจมตีเป้าหมายอย่างรุนแรงนั่นเอง สำหรับคนที่ชอบนะครับเป็นแนวหน้าและชนให้กับเพื่อนผมขอแนะนำอาชีพนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นสายอาชีพ Witch นะครับหรือว่า Mage นั่นเองสำหรับอาชีพ Witch นะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยคือหอกบิน Witch เนี่ยจะโดดเด่นไปทางการโจมตีระยะกลางนะครับแล้วก็ damage แรงมากๆเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวอย่างของ Witch กันนะครับเริ่มต้นด้วย skill ที่1นะครับ skill ที่1ของ Witch นะครับจะเป็นการหมุนหอกนะครับและโจมตีเป้าหมายด้านหน้าและทำให้เป้าหมายล้มนะครับ skill ที่2นะครับ Witch จะสร้าง barrier หอกและโจมตีเป้าหมายรอบๆขณะที่ใช้ skill นี้นะครับจะได้รับ barrier 20% ของพลังโจมตีนั่นเอง ต่อไป skill ที่3นะครับ skill ที่3ของ Witch นะครับจะเป็นการหมุนตัวโจมตีด้วยหอกนะครับบริเวณด้านหน้าและทำให้เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่า slow นั่นเองต่อไปจะเป็น ulti นะครับ สำหรับ ulti ของ Witch นะครับเรียกหอกจำนวนมากโจมตีเป้าหมายจากด้านบนทำ damage อย่างรุนแรงนั่นเองสำหรับคนที่ชอบอาชีพที่ทำ damage แรงๆนะครับผมขอแนะนำอาชีพนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ในวันเปิดจริง 25 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากคุณผู้ชมสนใจเติมเกม ทางร้านมีเกมมือถืออื่นๆด้วยนะ เช่น ต้าหลัวต้าลู่ บีเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ PUBG และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ส่วนเกม Ni no Kuni Cross Worlds รอวันเปิดจริง 25 พฤษภาคมนี้ ช่องทางการติดต่อของร้านมีเพจ Line ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลาสอาชีพต่อไปนะครับนั่นคือ Engineer สำหรับอาชีพ Engineer นะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นปืนนะครับ Engineer เนี่ยจะโดดเด่นไปทางการโจมตีระยะไกลเช่นเดียวกับ Rogue นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง skill ของ Engineer กันครับเริ่มต้นด้วย skill ที่1นะครับ สำหรับ skill ที่ 1 ของ Engineer นะครับจะเรียกระเบิดโจมตีเป้าหมายและทำให้เป้าหมายติด stun นั่นเองต่อไป skill ที่2นะครับ สำหรับ skill ที่ 2 ของ Engineer นะครับโจมตีเป้าหมายบริเวณด้านหน้าด้วยปืนไฟทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่า slow นั่นเอง ต่อไป skill ที่3นะครับ skill ที่3ของ Engineer เนี่ยจะยิงกระสุนพิเศษใส่เป้าหมายด้านหน้าหากกระสุนโดนเป้าหมายนะครับก็จะระเบิดด้วยนะ ต่อไปจะเป็น ulti นะครับ Ulti นะฮะจะเป็นการอัญเชิญปืนใหญ่ 2 กระบอกนะครับโจมตีเป้าหมายด้านหน้าอย่างรุนแรงนั่นเอง สำหรับคนที่ชอบทำ damage ระยะไกลและก็รุนแรงนะครับผมขอแนะนำอาชีพ Engineer เลยนะแต่ว่าจะช้ากว่าอาชีพ Rogue นิดหน่อยนะครับ ต่อไปอาชีพสุดท้ายนะครับ Swordsman นะครับหรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง สำหรับอาชีพ Swordsman นะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยคือดาบ Swordsman จะโดดเด่นไปทางการโจมตีระยะใกล้นะครับและโจมตีไวอีกด้วยต่อไปเรามาดูตัวอย่าง skill ของ Swordsman กันครับเริ่มต้นด้วย skill ที่1นะครับ skill ที่ 1 ของ Swordsman นะครับจะเป็นการเหวี่ยงอาวุธอย่างรวดเร็วโจมตีเป้าหมายด้านหน้าและทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ช้าลงนะครับหรือว่า slow เองต่อไป skill ที่2นะครับ skill ที่ 2 ของ Swordsman นะครับจะเป็นการกระโดดโจมตีด้วยคลื่นดาบนะครับใส่เป้าหมายทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ช้าลงนะครับหรือว่า slow อีกแล้วนะครับต่อไป skill ที่ 3 นะครับ skill ที่ 3 ของ Swordsman นะครับพุ่งตัวโจมตีเป้าหมายด้านหน้าและทำให้เป้าหมายล้มนั่นเอง ต่อไปจะเป็น ulti นะครับ สำหรับ ulti นะครับจะเป็นการชาร์จดาบนะครับแล้วก็มีเปลวเพลิงนะโจมตีศัตรูด้านหน้าอย่างรุนแรงนั่นเอง สำหรับคนที่ชอบทำ damage ระยะใกล้นะครับแล้วก็คล่องแคล่วหรือว่าพลิ้วไหวเนี่ยผมขอแนะนำอาชีพนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์แนะนำอาชีพทั้งหมดนะครับพร้อมจุดเด่นนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจในการเลือกเล่นคลาสอาชีพได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นแบบกระชับกระชับนะแล้วก็เป็นการแนะนำแบบเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้เจาะลึกอะไรเดี๋ยวในส่วนเจาะลึกคลาสอาชีพเนี่ยถ้าเกิดผมมีเวลานะครับจะรีบมาทำให้ก่อนวันเปิดจริงแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับช่องแม่ดำตัวกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บนะครับ